สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะมาพบกับแอนและพี่หนูค่ะ พี่หนูคะวันนี้เราอยู่กันที่แปลงอะไรคะ
วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่แปลงปัญญานะคะน้องแอน
แปลงปัญญาตั้งอยู่ที่ตำบลทะเลบกอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีใช่ไหมคะ
ใช่แล้วจ้า
พี่หนูพาไปดูหน่อยได้ไหมคะว่าแปลงนี้เนี่ยมีเนื้อที่ขนาดเท่าไหร่ค่ะ
ได้เลยจ้ะตามกันมาได้เลยนะคะไป
ตามกันมาเลยค่ะ
น้องแอนบรรยากาศดีมากเลยเนาะ
ดีมากเลยค่ะพี่หนูลมพัดเย็นสบายค่ะและเราก็ถึงหน้าแปลงกันแล้วใช่ไหมคะพี่หนู
ใช่เลยอันนี้นะคะจะอยู่ที่นี่เลยขนาดเนื้อที่นะคะจะเป็น200ตารางวาทุกล็อกนะคะจะมีเนื้อที่ทั้งหมดอะค่ะ8ล็อกด้วยกันนะคะจะหน้ากว้างอยู่ที่เท่าไหร่คะน้องแอน
หน้ากว้างของแปลงปัญญานี้นะคะอยู่ที่ 20 เมตรค่ะและส่วนความยาวตอนลึกเนี่ยนะคะจะอยู่ที่ประมาณ 35 เมตรทุกล็อกเลยค่ะ แล้วด้านท้ายนะคะล็อกสุดท้ายของโครงการนี้จะมีเนื้อที่อยู่ที่1ไร่ครึ่งค่ะตามกันมาเลยค่ะเดี๋ยวแอนพาไปดูค่ะ
น้องแอนวันนี้เรามีพัฒนาแปลงของบริษัทเรามาด้วยนะ
และนี่ก็คือทีมงานพัฒนาแปลงของบริษัทเรานะคะท่านผู้ชม
ทางโครงการนะคะมีพัฒนาแปลงไว้เพื่อนะคะเอาไว้ดูแลถนนหนทางนะคะของแปลงบริษัทเราทั้งหมดนะคะตัดหญ้าทางนะคะทำความสะอาดในแปลงนะคะ
ค่ะพี่หนูตอนนี้นะคะก็มีลูกค้าในโครงการของเราหรือเปล่าคะด้านขวามือของพวกเราเนี่ย
ใช่เลยค่ะตอนนี้ลูกค้านะคะทยอยมาปลูกบ้านนะคะจะจัดสวนมีร่องสวนนะคะเริ่มทยอยเข้ามาทำกันเยอะแล้วนะคะ
200 ตารางวาเนี่ยก็ผ่อนราคาเบาๆนะคะเริ่มต้นที่ 4,500 บาทค่ะพี่หนูไม่แพงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะราคานี้นะคะเป็นช่วงโปรโมชั่นของบริษัทนะคะเปิดใหม่แปลงนี้
ค่ะเป็นราคาตอน presale นะคะฟรีไฟฟ้าน้ำประปาแล้วก็ค่าโอนกรรมสิทธิ์ด้วยนะคะนอกจากนี้ฟรีดาวน์อีกด้วยค่ะพี่หนู
ใช่เลยค่ะ
หากลูกค้าท่านใดสนใจจะจองหรือนัดชมที่ดินนะคะสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0870557832 เบอร์คุณหน่องค่ะหรือทักได้ที่เพจ Facebook บริษัทที่ดินมั่งคั่งจำกัดนะคะและอย่าลืมท่านผู้ชมทุกท่านนะคะช่วยติดตามพวกเราในช่อง YouTube นะคะที่ดินมั่งคั่งค่ะและเราก็มี TikTok ด้วยนะคะพี่หนูตอนนี้
ใช่อย่าลืมเข้าไปติดตามนะคะติดตามกด Subscribe กดแชร์แล้วก็เราจะได้เจอกันบ่อยๆแล้วนะคะ
ค่ะ EP หน้าอย่าลืมนะคะว่าแอนและพี่หนูเนี่ยจะพาไปชมแปลงสวยที่ไหนวันนี้แอนและพี่หนูต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย